พระสงฆ์คือหมู่ชน ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ปฏิบัติในส่วนที่เป็นส่วนที่เรียกว่า ศีล สมาธิ และปัญญา ชนทั้งหลายคนทั้งหลายที่ปฏิบัติในส่วนศีลคือรักษาศีลไม่ด่างพร้อย สมาธิคือฝึกหัดปฏิบัติ ทำสมาธิอยู่ต่อเนื่องปัญญาคือทำความเห็นให้แจ่มแจ้ง เมื่อตั้งใจได้ดังนี้จึงเรียกว่าสงฆ์ ซึ่งสงฆ์นั้น แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน อันประกอบไปด้วย สมมุติสงฆ์ และอริยสงฆ์ สมมติสงฆ์คือ ผู้ที่กำลังตั้งใจ ฝักใฝ่ ปฏิบัติในส่วน ศีล สมาธิ และปัญญาที่กล่าวแล้วแต่ ไม่สามารถ ลดละกิเลสได้ กิเลสยังมี โลภะ โทสะ โมหะ ยังมีอยู่ แต่ตั้งใจดีมากเลยใส่ใจดีมากเลย ไม่ออกนอกกรอบไม่ออกนอกลู่นอกทาง บท สังฆานุสติที่เราสวดนั้นที่เรียกว่า สุปฏิปันโน นี่ไงสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสุแปลว่าดี คือตั้งใจปฏิบัติดีอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัย อุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรง คือตรงตามพระธรรมคำสั่งสอน ญายะ ปฏิปันโน ปฏิบัติเพื่อ รู้ธรรมเพื่อเข้าถึงธรรม นี้จึงเรียกว่าสงฆ์ส่วนแรกที่ปฏิบัติดีแต่ยังไม่ สามารถลดละกิเลสได้จึงเรียกว่าสมมติ คือสมมติเป็นสงฆ์ขึ้นมา ดังเช่นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั่วๆไปเหล่านั้นแหละครูบาอาจารย์ก็ยังมีหลายรูปหลายองค์ที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ยังไม่เข้าข่ายของความเป็น สงฆ์ประเภทที่สองคืออริยสงฆ์ สงฆ์ประเภทที่สองคืออริยะ อริยะแปลว่าผู้ประเสริฐ ผู้เลิศ ผู้ดี หมายถึงพระสงฆ์กลุ่มที่สองนั้น สามารถลดละถ่ายถอนอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิเลสที่เรียกว่าสังโยชน์ 10 ข้อ สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูก เครื่องมัด เครื่องยึด เครื่องเหนี่ยวไม่ให้ออก ไม่ให้ไป ไม่ให้เข้าสู่มรรค เข้าสู่ผล เข้าสู่พระนิพพาน แต่อริยสงฆ์ในประเภทที่สองนั้น ท่านลดละกิเลสอย่างหยาบและอย่างละเอียดได้ตามภูมิ ตามชั้นของตนเช่นเป็นพระโสดาบัน ประเภทที่หนึ่ง พระสกทาคามีประเภทที่สอง พระอนาคาประเภทที่สาม และพระอรหันต์ประเภทที่สี่ ทั้งสี่ภูมิสี่ชั้นนี้จึงเรียกว่าอริยสงฆ์